ชัยอารีชี้ภัยที่มองไม่เห็น บิ๊กโจ๊กเกรงใจใครอยู่
บิ๊กโจ๊กเกรงใจใครอยู่
ต้องบอกกับมวลสมาชิกสืบจากข่าวในพื้นที่หลากหลายความคิด เจาะลึกข่าวแนวอาชญากรรมพื้นที่ตรงนี้ ก่อนอื่นผมขอบอกกับทุกคนว่าเบื้องหลังเบื้องลึกบางบริบทของพวกนักรบที่อยู่ในมรดกผลประโยชน์เถื่อนกับนักเลงที่เคยกอดคอทำธุรกิจสีเทาด้วยกันมานั่นแหละ กรรมกำลังลากคอแก๊งเหล่านี้มาสู่สายตาสังคมยุคใหม่ให้รับรู้กว้างขึ้นแล้ว ผมจะคอยติดตามนำมาเปรียบเทียบขยายความให้ท่านได้รู้ทันภัยที่มองไม่เห็นในแนวของคนทำข่าวสายอาชญากรรมมาหลายสมัยอำนาจให้ท่านต่อยอดความคิดร่วมกันต่อไป ความเป็นจริงที่สังคมรับรู้โดยภาพรวมต่างก็รู้อยู่แล้วว่าธุรกิจของพวก “เจ้าสัว” กับธุรกิจการเมืองต้องเดินไปด้วยกัน ใครเข้ามามีอำนาจก็เกี่ยวก้อยเกาะกันให้ได้ ข้าราชการที่ครองยศตำแหน่งตั้งแต่ผู้กำกับจนถึงผบ.ปลัดถึงอธิบดีก็ต้องเดินประกบบารมีนาย ตำรวจหรือครับ พวกเขาคือส่วนหนึ่งที่อยู่ภายใต้การใช้อำนาจรัฐไปในทางที่ชอบหรือไม่ชอบที่แอบเลือกปฏิบัติได้ก็อยู่ในสายน้ำสายเดียวกันกับนาย นายสั่งก็ต้องทำตามคำสั่งนาย ทำได้ทุกเรื่องที่นายต้องการ โดยเฉพาะบรรดานักรบมือปราบทั้งหลายในพื้นที่หรือระดับเกาะติดตีนนายสายการเมืองต้องอาศัยวิชาโจรปราบโจร
โจรปราบโจร
จึงจะประสบความสำเร็จในอาชีพข้ามหัวเพื่อนๆไปรอตำแหน่งที่ปรารถนาได้ไม่ยากที่พวกผ่านอาชีพสีเทาสายนักเลงอดีตเจ้าพ่อธุรกิจเถื่อนๆกับอดีตสายสีกากีออกมาสาวไส้ใส่กันโยงไปถึงแก๊งจีนสีเทาก็เกี่ยวก้อยกันมากับอดีตตำรวจอดีตรัฐมนตรีเดินตามเส้นทางเดิมๆที่มีผลประโยชน์เถื่อนๆไหลตามกันมาสู่อำนาจและความเติบโตในยศตำแหน่งถึงปัจจุบันขั้นสุดท้ายของใครต่อใครมาแล้วมากมายเราอยากจะบอกกับทุกท่านว่าเส้นทางสีเทาหรือกลุ่มธุรกิจเถื่อนตั้งแต่บ่อนยาเสพติดหวยใต้ดินสถานบันเทิงอบายมุขทุกรูปแบบขยะสังคมเหล่านี้ตำรวจที่ก้าวขึ้นสู่อำนาจตั้งแต่ตำแหน่งผู้กำกับจนถึงผู้บัญชาการผ่านร้อนผ่านหนาวบนเส้นทางธุรกิจเถื่อนมาแล้วทั้งสิ้นหรือรอให้องคุลีมานมาชี้ตัวว่าใครไม่เคยรับสวยหรือแค่จัดฉากเล่นลิเกเพื่อกลบรอยแผลเก่ากันไป หรือบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเกรงใจใครอยู่ครับชัยอารีสืบจากข่าวรายงาน
เกรงใจใครอยู่